ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เต็นท์ยีนออโต้คาร์นะครับวันนี้ก็ลูกค้านะครับมาเลือกดูรถนะครับก็ลูกค้าซื้อเงินสดเลยมีงบตั้งมาตามจำนวนนะครับก็ขออนุญาตสอบถามลูกค้านิดนึงลูกค้ารู้จักทางเต็นท์ยีนของเราได้ยังไงครับ
รู้จักทางทางเพจค่ะ เพจนี้ค่อนข้างที่จะมีผู้ติดตามเยอะค่ะ
ครับผมแล้วเป็นยังไงบ้างลูกค้ามาดูรถเลือกรถได้ถูกใจไหมครับ
ก็ถูกใจพอสมควรเลยค่ะ ภายในก็สภาพดีแล้วก็ภายนอกก็เครื่องดีทุกอย่างดีหมดเลยค่ะ
ครับแล้วอ่าลูกค้าเป็นยังไงบ้างการดูแลการบริการของทางพนักงานเรา
ทางพนักงานก็ดูแลดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็มาสามารถมาเต็นท์นี้ได้เลยนะ
ครับ ครับเฮียใจดีไหม
เฮียใจดีเลยลดราคาให้สุดๆเลยค่ะ
ได้ ได้ครับวันนี้ก็ขอบกับขอบคุณลูกค้ามากๆที่ไว้วางใจและใช้บริการในการเลือกซื้อรถของทางเต็นท์เรานะครับขอบคุณครับ จะถ่ายรูปนิ่ง สวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียวยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใคร